59,000 บาทราคาห้องลูก2กับพอพริกแดงตอนนี้ออกมาหน้าสีแดงองค์ตรงถ้าได้ลูกขาวนั่นโจทย์หาพอโหลด <laughs> หาง่วแม่แดงปานนีถ้าลูกขาวนะครับโอ้สุดยอดโค่นหางถือว่าจับสูงได้พี่น้องเป็นงัวบามันลูกผสมที่เหลี่ยมโตดีครับขวัญอยู่หม่องนั่งทับตะโหนกตรงกลางขาหนา สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับวันนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนาคมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลแห่งงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงงัวงามทางบ้าน เอ้ามาอย่างให้ลืมซื้อบ้าน
มันนาแต้ครับ
<laughs> บ้านนาแต้
ครับ
<laughs> บ้านนาแต้ตำบลนาแต้
ครับ
อำเภอเมืองเนาะ
ครับ
จังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับน้องน้องหยังครับนี่
น้องมากครับ
ฮะ
มากครับ
ซื้อมาก
ครับ
ซื้ออยู่กับน้องมากเนาะครับเนาะมื้อนี้น้องมากเสียเปิดให้พี่ให้น้องเบิง เป็นออเดิร์ฟนะครับ
ครับ
หนึ่งโต
หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวแขน
<laughs> ที่เหลือให้ได้เปิด
<laughs>
ที่เหลือให้ได้เปิดเปิดตัวเดียวก่อนนะครับเปิดจักบาทครับแม่นี่
ที่เหลือมันเปิดครับ ครับ ตัวนี้เปิดอยู่59ครับ
59,000 บาท
ครับผม
ราคาห้องเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ครับราคาห้องครับ ลูกสองตัวครับ
ตัวที่สองในท้องหรือว่า
แม่นครับ ตัวที่สองในท้อง
กับพ่อนี่แม่นบ่
แม่นครับ
พ่อพริกแดงครับปาโว581ครับ ผสมไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นี่1กรกฎาคมแม่นบ่
ครับผม
ผสม2เทื่อเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
1กรกฎาคมครับกำหนดคลอดเมษาปีหน้าครับพี่น้อง
59,000ครับ
59,000 บาทนะครับ
ครับผม
มาเบิ่งรายละเอียดของงัวครับพี่น้องท้ายสูงประมาณ100
น่าจะ150บวกเลยครับ
บ่ถึง
บ่ถึง
ประมาณ140ประมาณ140ครับหรือเพิ่นยืนขาไขว้บ่เลยต่ำ <laughs> ประมาณ140บวกลบครับพี่น้องแข้งขาถือว่าสมส่วนแดงองค์ตรงเลยครับเตรียมโตงามเป็นบามันลูกผสมเนาะ
เงาหางใหญ่ครับ แม่นครับ
เป็นบามันลูกผสมโค่นหางไงครับสายบามันเลย ท้ายจับงาม หนังกะงามสีกะงามพี่น้องใส่ได้เลยครับงัวแม่นี่ราคานี่ถือว่าเหมาะสมนะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าถึกเลยแหละ59,000นี่สำหรับงัวแม่นี่เนาะครับ โอ้สุดยอดเพิ่นหุ่นอยากไปหาหมูด้วยนั่น
<laughs> ครับ ห่วงหมู่
59,000 บาทราคาห้องลูก2กับพอพริกแดงตอนนี้ออกมาหน้าสีแดงองค์ตรงถ้าได้ลูกขาวนั่นโจทย์หาพอโหลด <laughs> หางัวแม่แดงปานนีถ้าลูกขาวนะครับโอ้สุดยอดโค่นหางถือว่าจับสูงได้พี่น้องเป็นงัวบามันลูกผสมที่เหลี่ยมโตดีครับขวัญอยู่หม่องนั่งทับตะโหนกตรงกลางขาหนา คอขาดีครับคอขาดีแต่ว่าหินหลายๆพี่น้อง <laughs> เตะแต่เห็นตับๆอยู่งัวก็ได้นะครับ
ยุงหลายครับ
ว่างหันแดดก็ออกดีๆเด้บัดที่นี่บัด พอสิท้ายคลิปประแดดเสีย โอ้เลี่ยมโตใส่ได้พี่น้องผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ครับหางัวต้นน้ำแม่นี่ถือว่าใส่ได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
59,000 บาท ราคาห้อง
แม่นครับต่อรองได้ครับ
ราคาห้อง ต่อรองได้ ถ้าพี่น้องเพิ่นสิโทรมาต่อรองราคางัวโทรมาเบอร์ใดนี่
0645533704ครับ
ครับน้องมาร์ค
ครับผม
น้องมาร์คนะครับเนาะ
ครับ
พิกัดบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอ
อำเภอเมืองครับ
เมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับบ้านนาแต่นี่ งัวเบิดบ้านมีแต่งัวงามๆ <laughs> อยู่ที่ว่าสิหาพ่อบ่แค่นั้นเองบ่าวจูนกับพึ่งมาพ่อคุมนี่นะครับเนาะกับบ่ไกลกันนะครับบ่ไกลกันแต่ว่ากะบ่เคยพ้อกันได้เทื่อนะครับโอ้สุดยอด
หูครับ
สองแม่นั่นบ่เปิดแม่นบ่แม่น้อยๆนะ
น้อยๆไว้ทะเลี่ยงว่าซั่น
ไว้ทะเลี่ยง
ครับ
โอ้น้อยๆเป็นตาฮัก <laughs> แม่นี่เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งโอ้เหลี่ยมโตถือว่าจัดจ้านผู้ใดหาแม่บองแม่พันธุ์แม่นี่ถือว่าใส่ได้นะครับเนาะโทรมาได้ตามเบอร์โทรให้ที่ให้ไปเนาะน้องมางเนาะ
<laughs> ครับผม
ครับผมโอ้ยสุดยอดพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาทวนราคานิดนึง 59,000 ราคาห้อง
59,000 ครับ ครับราคาห้องครับ
เตรียมต่อรองได้เลย
เตรียมต่อรองได้ครับ
59,000นี่ท่านได้ร่วมส่งบ่เรื่องไหน
ท่านในร่วมส่งครับ
ท่านได้ร่วมส่ง
ครับผม
ส่งไก่ส่งไก่จังบากันอีกรอบนึงเนาะ
แม่นครับยัง
ครับตอนนี้
คุยกันอีกรอบหนึ่งครับ
ท้องสองกับ ท่านในประกันเนาะ
ท่านในประกันครับผมแต่สิ
พึ่งผสม
แม่นครับ
ท่านในเศร้า
ท่านในเช้ามั้งครับ
พึ่งผสมเมื่อวันที่1กรกฎาคมบ่ฮะ
แม่นครับ
1กรกฎาคม ก็4 เดือนกว่าๆสิ้นเดือนจังสิเซาได้
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับคิดว่าผ่านอันรอบแรกมันผ่านดีบ่ ได้ห้องได้ขึ้นนี่ยังบ่รอบแรก
ก็ ธรรมดาเลยครับแม่นครับ
ปกติ เนาะครับเนาะโอ้ใส่ได้ใส่ได้พี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจจังโทรมาเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณน้องมากเป็นอย่างสูงครับที่ให้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
ครับผม ครับ
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องขอบคุณน้องมากอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับสวัสดีครับ